รายการนี้เป็นรายการทั่วไปเหมาะสำหรับผู้ชมทุกวัย
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับมาพบกันทุกห้าโมงเย็นของวันอาทิตย์นะครับกับรายการเกมคนกล้าท้าดวลถ้าคุณกล้าเราขอท้าดวลมาถึงอีกหนึ่งเทศกาลกันแล้วนะครับกับเทศกาลวันเด็กครับแหมวันนี้นะครับเราเตรียมที่จะพาเด็กๆไปเที่ยวกันอย่างเต็มที่เลยทีเดียวแต่ว่าเรื่องเที่ยวเนี่ยนะครับก็คงจะต้องถามน้องชมพู่แหละครับว่าจะพาไปเที่ยวไหนดีเพราะว่าผมเองนั้นไม่ถนัดจริงๆเลยนะครับเห็นทีมงานบอกว่าพาน้องชมพู่ออกไปวันนี้นะครับน้องชมพู่บอกว่าชอบมากๆเลยทีเดียวอยากจะกลับไปเป็นเด็กอีกครั้งหนึ่งครับแล้วก็ยังบอกอีกว่าอยากจะเป็นเหมือนดารารับเชิญของเราในวันนี้จังเลยอืมชักเริ่มงงๆแล้วนะครับและดารารับเชิญของเราในวันนี้เป็นใครล่ะครับน้องชมพู่ถึงได้อยากกลับมาเป็นทั้งเด็กอยากกลับไปเป็นทั้งดารารับเชิญเอ๊ะยังไงเนี่ยงงเลยนะครับถ้าเกิดว่าดารารับเชิญของเราในวันนี้เป็นนางงามหรือว่าจะเป็นนางแบบและน้องชมพู่ของเราเนี่ยจะสามารถทำให้เหมือนกับดารารับเชิญของเราในวันนี้ได้เหรอครับแม่อันนี้เริ่มจะสงสัยแล้วนะครับเอาเป็นว่าตอนนี้ถ้าพร้อมแล้วไปพบกับน้องชมพู่กันเลยดีกว่าครับ
อ่าเล่นชิงช้าก็ได้ แต่แอบมาเล่นชิงช้าด้วยคนได้เปล่า
พี่เล่นไม่ได้หรอกค่ะ พี่อะโตแล้ว ที่เนี่ยมีแต่ของเล่นเด็กๆทั้งนั้นเลย
เนี่ยเขายังไม่โตเลยเขาก็เป็นเด็กนี่ไงดูชุดเขาจี้เขายังเรียนอยู่เลย
โอ้โห
เอ๊ะ
เออเออนี่ก่อนออกจากบ้านอะไม่ได้ส่องกระจกเหรอคะเนี่ย
ส่องแล้วกระจกมันแตกแต่ก็น่ารักป่ะล่ะ
โอ้โหย
นะเขาเล่นด้วยคนนะแต่เอง
พี่เล่นไม่ได้หรอกค่ะ พี่อะหน้าแก่เกินไปแล้ว พี่คะทำตัวเป็นผู้ใหญ่หน่อยสิคะ
ก็
หนูว่าพี่อะน่าจะเอาเวลาเล่นไปทำอะไรที่เป็นประโยชน์ดีกว่าไหมคะ เอออย่างเช่นทำงานจัดรายการนี้อะค่ะ
เออก็ได้ค่ะเป็นพี่พี่ไปทำงานก็ได้เอ้ยแต่ว่าเดี๋ยวน้องเนี่ยน่าคุ้นมากเลยนะเนี่ยนี่เราสองคนเคยเจอกันที่ไหนมาก่อนปะคะ
อ๋อขอสวัสดีก่อนนะคะ
อ่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ก็หนูเด็กหญิงภูสนิสาปิติธนสารสมบัติ อิงค่ะ
โอ้ ดารารับเชิญของเรา
ค่ะ วันนี้หนูตั้งใจมาท้าดวลกับพี่เต็มที่เลยนะคะเนี่ย
ค่ะ
แต่เห็นพี่ทำตัวแบบเนี้ย หนูว่าหนูกลับบ้านดีกว่า
เฮ้ยโอ้น้องอิงค่ะแต่ช้าแต่รีบกลับไปไหนละพี่ก็รอเล่นแหมก็ช่วงนี้มันช่วงวันเด็กใช่ไหมพี่ก็ไม่ได้เป็นเด็กนานแล้วพี่ก็อยากแอปเด็กบ้างอะแต่ว่ามันไม่เข้าใช่ป่ะ <laughs> งั้นพี่ไม่เล่นแล้วก็ได้ถ้าอย่างนั้นนะเราสองคนไปท้าดวลกันเลยดีกว่า
ไปเลยค่ะ
ไปเลยไหมพร้อมไหม
พร้อมค่ะ
ไปเลยไป
ไปเลย
ลุย
ลุย
ช่วงหน้าพบกับเกมกินแบบธรรมดาที่ไม่ธรรมดา จนทำให้เด็กๆของเราต้องแสดงสีหน้าแบบนี้ครับ